I wanna be a billionaire so freaking bad.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะ คะ
Buy all of the things I never had.
<laughs> พี่เหมาทำอะไรคะ
I wanna be the cover of Forbes magazine,
ทำอะไรคะ อ้วน
เก็บไว้ใส่กางเกง
อ้วน
smiling next to Oprah and the Queen.
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ คุณสามีนะคะ นัดเลี้ยงรุ่นกับบรรดาเพื่อนๆ
Oh, every time I close my eyes,
พี่ๆทั้งหลายของเขานะคะ ก็วันนี้ไปเลี้ยงกันที่
I see my name in shining lights.
ซู ส อ่า หลังจากที่เรา
Yeah,
เมื่อคืนนี้เราเผาหัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะไวน์สองสองขวด
different city every night. Oh, I, I swear
กับอีก กระจึงหนึ่งแล้วก็อีกกระจึงหนึ่งของ
world better prepare for when I'm a
อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
ครึ่ง
เป็น
billionaire.
ครึ่งกล่องครึ่งอะไรก็พูดไปสิ
ครึ่งกล่อง
Yeah, I would have a show like Oprah.
จิ๋งกระเจ๋ง ให้เขา เขาจะไปเข้าใจ พี่
I would be the host of Everyday Christmas.
เมื่อคืนเรา
Keep trying a wish list.
ดื่มไวน์ไปเท่าไหร่
I probably put Angelina and Brad Pitt.
ก็ กล่อง แรกก็มีอยู่ ประมาณครึ่งของครึ่ง
I dump a bunch of babies that ain't never had she.
กล่อง กล่องนั้นสาม
Get away a fucking seasons like yearly had list.
ลิตรก็น่าจะไม่มีอยู่ลิตรหนึ่งแล้วก็ อีกสองขวด
I last but not least, grant somebody the last wish.
สองขวดปกติ แล้วก็อีกประมาณ ลิตรหนึ่งของกล่องใหม่
It's been a couple months
ก็
ไม่ใช่
that I've
กินไป
กล่องนะอันนั้นมัน
been single, so
เขาเรียกว่าอะไรมัน เป็นเหมือนอะไร
you can call me
ถัง
นะ
Travis cause
โอ๊กอ่ะ
เออถังโอ๊กน่ารัก
mine as a
อันนั้นสี่
มาก
ho-ho.
ลิตรเออ นั่นก็คงกิน
I get it,
อร่อย
ไปประมาณลิตร
a problem with the when Katrina hit. And damn sure doing all my damn FEMA did.
ค่ะ ก็เผาหัวกัน แล้วเมื่อคืนนี้นะคะ วันนี้ก็จะไปเผาจริงๆ
Yeah, can't forget about me, stupid.
จังๆนะคะ แล้วก็ไป
Everywhere I go, I have my own theme.
ไป อิสระเห่าเห่า ด้วยนะคะ
Oh, every time I close my eyes,
ก็ เราตื่นมานะคะ ก็ค่อนข้างพูดเลยว่าก็
I see my name in shining lights.
แอลกอฮอล์ หายใจออกมาก็ยังมีกลิ่นแอลกอฮอล์นะคะสำหรับพี่เหมานะคะ
Oh yeah, yeah,
น้องจอยนี่ไม่ไม่ได้อะไร คือเป็นคนที่ชอบดื่มไวน์
different city every night.
ดื่มไวน์แล้วเนี่ย
Oh, I, I swear
พูดตรงๆเลยนะคะ จะเป็นคนที่
the world better prepare for when I'm a billionaire.
ขี้แตกนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้หาย เมาเร็วมากนะคะ ดีมาก เป็นคนที่ชอบดื่ม
Whoa,
เพราะทำให้ถ่ายได้เยอะ
whoa, when I'm a billionaire.
เหมือนกับดีท็อกลำไส้ไปในตัว แต่ของไม่เหมานี่ออกบ้างหรือยังคะ
Whoa, whoa.
อืม
ออกบ้างหรือ ยัง
I've been playing basketball with the president, dunk is on
คลี่บ้าง หรือยังคะ
แน่แน่เราต้อง
delicate.
พูดสุภาพ
Then a couple many on his blue, etiquette
อาอุจจาระบ้างหรือยังคะ
ก็
comes to couple million in the air just for the acre feet, but keep the five twenty just to keep it separated.
ค่ะ ก็
Yeah, I'll be
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปเยี่ยมมาสเตอร์ชัยรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นที่บอกเมื่อวานในคลิปเมื่อวานนะคะ ว่าเราจะไปเยี่ยมมาสเตอร์ที่เคยสอนพี่เหมามา แล้วก็พี่เหมามาอยู่ตอนสมัยเด็กๆนะคะ เป็นคุณอานะคะเมื่อกี้ก็แอบไปรับประทานอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวไปเยี่ยมคุณอาเสร็จ เราก็จะเข้าไปที่ซูทนะคะ ไปร้องคาราโอเกะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศว่าวันนี้ใครมาบ้างนะคะ ที่สำคัญนะลำยองหนึ่งลำยองสองต้องมาแน่นอนนะคะลำยองหนึ่งก็คือ อ่าเมียผู้การตูนนะคะลำยองสองก็คือคุณคุณแรมนะคะ เมียพี่ชนะใช่ไหมคะ เอ้ย ตอบหน่อยสิ
ตั้งเขาเองนะครับ ก็ตอบเองสิ
แล้วคนที่สามก็เป็นน้อง Kloy นั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่ลำยองนะคะ ก็เป็นนิดนิดหน่อยๆนะคะ ตามอัธยาศัย ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันว่าเวลาพี่เหมาเขาเลี้ยงรุ่น กับเพื่อนๆเนี่ย เวลามาคาราโอเกะเนี่ยเขาจะบ้าบิ่นกันขนาดไหนนะคะ สำหรับหนุ่มๆฮอตๆวัยห้าสิบอ้อๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อม มาเอาพ่ออย่าลืมกาแฟเย็นนะคะ มาเอากาแฟเย็นเพื่อที่จะไปฝากเพื่อนๆพี่เหมานะคะ ที่คอนโดเอ้ยที่โรงแรมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป ที่สถานที่จัดเลี้ยงของเขานะคะเราก็นี่เราพร้อมแล้วนะคะพอดีแดดที่ห้องคาราโอเกะมันร้อนนะคะ เราจะต้องใส่หมวก ฮะ ที่คอนโดเอ้ยที่โรงแรมมาเอากาแฟเย็นที่โรงแรม นะคะ เพื่อที่จะไปฝาก คุณลุงทั้งหลาย ก็เดี๋ยว ทานข้าวที่นู่นด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ถ่าย แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเราทานอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าไม่อายซะก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็กลับกทมแล้วนะคะ
ไม่มีทาง แล้วจะมีวันเปลี่ยน
เสียงแบบไอ้นี่
คิดจะมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดผิด ผิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง เปลี่ยนแปลงตอนที่รักเธอ มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองเรื่องเช้าที่มีใคร ไม่ตั้งใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่ คนละคนจะเปลี่ยนยังไง ไม่รักยังอยู่เหมือนเดิม อาจจะหัวเราะเนาะ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ อิจฉา อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ไม่ได้ยินไหม รักเธอไปไหน อยู่ไกล มันจะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เปิดไฟให้หนูหน่อยดิ
Oh, oh, I've been playing basketball with the president, dunk is on delicate. Then I compliment him on his blue, the eighty K. Toss a couple million in the air just for the acre feet, but keep the five twenty just to keep it separated. Yeah, I'll be in a whole new tax bracket. We ain't recession, but let me take a crack at it. I'll probably tell whatever left just to split it up, so everybody that I love can have a couple bucks. And on a single tummy around me, with no one hungry was eating good, sleeping soundly.